ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ที่บ้านอีต่องนั้นมีอะไรให้เราได้ค้นหาอยู่ตลอดเวลา บรรยากาศแต่ละช่วงก็จะเปลี่ยนไปไม่ซ้ำกัน มาถึงตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่กันสักหน่อย
มือแข็ง
อากาศที่กำลังหนาวเย็นมองออกไปข้างนอกมีแต่ความมืด ไร้แสงสีของดวงไฟจากตึกสูงๆแบบในเมือง ใครที่ชอบสัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบท และยนต์เสน่ห์ชุมชนน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็ตามไปเที่ยวด้วยกันกับพวกเราสิครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็ตามมาได้เลย
Rabbit Let's Go!
ก่อนที่พวกเราจะไปกินหมูกระทะเป็นอาหารเย็นกัน ก็ขอเดินไปสำรวจที่วัดกันก่อนดีกว่า วัดแห่งนี้เป็นวัดแห่งเดียวในหมู่บ้าน ตั้งอยู่บนเนินสูง ต้องเดินขึ้นบันไดไปกว่าสิบขั้น วันที่เรามาตรงกับวันวิสาขบูชาพอดี เลยกะจะมาเดินเวียนเทียนกันสักหน่อย ตอนแรกก็คิดว่าจะมีชาวบ้านมากันเต็มวัด แต่พอมาถึงกลับไม่มีใครมากันเลยสักคน หรือว่าเขาจะมากันดึกกว่านี้นะ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ก็ดีมาก เมฆเริ่มมาครึ้มๆเหมือนฝนกำลังจะตก ไหนๆก็มาถึงกันแล้ว ขอเข้าไปไหว้พระกันก่อนละกัน ถึงแม้ว่าวัดแห่งนี้จะเป็นแค่วัดเล็กๆ แต่กลับมีมนต์เสน่ห์ให้ผู้มาเยือนต้องเข้ามากราบไหว้ เข้ามาถึงในโบสถ์ก็ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ดังกึกก้องอย่างชัดเจน ทำให้รู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี กลับลงมาจากวัดก็มาเดินกันต่อที่ถนนคนเดิน ไปหากินข้าวเย็นกันดีกว่า สำหรับมื้อนี้ก็ต้องเป็นหมูกระทะสินะครับ จากที่เดินเอาของไปเก็บที่ห้องพักกันเมื่อกี้ เวลาก็ผ่านไปไม่กี่สิบนาที แต่บรรยากาศตรงนี้กลับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ท้องฟ้าที่เริ่มมืดครึ้ม ชักหวั่นๆว่าฝนจะตก แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวออกมาเดินตามถนน เพราะบางคนก็เพิ่งจะมาถึงกัน จึงเริ่มที่จะออกมาหาซื้อของกินกันอย่างเนืองแน่น พวกเราจึงต้องรีบเดินไปที่ร้านหมูกระทะ เพราะกลัวว่าไปช้าที่นั่งจะเต็มหมดก่อน ร้านหม่าล่าตรงนี้ก็น่าชิม เห็นมีคนมายืนรุมเต็มหน้าร้าน นี่คงต้องแปะไว้อีกร้านแล้วสินะ ไว้เย็นวันพรุ่งนี้ต้องมาเดินซื้อกินให้ได้ มาถึงร้านหมูกระทะที่เล็งไว้สักที ร้านนี้ที่จริงเปิดอยู่ที่เดียวกับโฮมสเตย์ที่เราพักพอดี แค่เดินเลาะซอยด้านข้างก็มาถึงได้ แต่พวกเราเดินอ้อมกัน เพราะอยากจะชมบรรยากาศของหมู่บ้าน ร้านนี้มีสองชั้น มองขึ้นมาจากฝั่งอ่างเก็บน้ำ เห็นมีที่นั่งดาดฟ้า
สามที่ครับ
เลยอยากจะมานั่งปิ้งหมู พร้อมกับนั่งชมวิวไปด้วย
เป็นหมูกระทะของโรงแรม
เดินเข้าไปด้านหลังก็จะออกไปสู่ระเบียงร้าน มองเห็นวิวสวยๆได้รอบเลย
มีที่นั่งเนาะ
มีแต่นั่งบาร์
แต่น่าเสียดายที่นั่งเป็นโต๊ะเต็มหมดเหลือมีแต่ที่นั่งบาร์
นั่งบาร์ มีคนเดียว
แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้นั่งชมวิวอย่างเต็มที่
นั่งบาร์กินถนัดไหมสามคน
นั่งตรงนี้มองเห็นวิวได้อย่างชัดเจน อากาศก็กำลังดี มองเห็นพระอาทิตย์กำลังตกด้วย ดูสิ มองเห็นวิวอ่างเก็บน้ำจากมุมสูงได้รอบเลย แต่เสียดายท้องฟ้าไม่เป็นใจ ยังไม่ทันจะได้ปิ้งหมู ฝนก็ตกลงมาแกล้งกันซะได้ เลยต้องเปลี่ยนที่เข้ามานั่งกินด้านในกันอย่างกระทันหัน สำหรับราคาหมูกระทะเขามีให้สั่งเป็นชุด พวกเราสั่งชุดใหญ่ สี่ร้อย บาท สามคนก็อิ่มพอดี
เขาไม่ถ่ายหรอก ใจ อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
หลังจากกินหมูกระทะกันจนอิ่ม ก็ต้องมาเดินย่อยกันสักหน่อย
หยุดสามวันคนเลยมาเยอะเลย
พอออกมาเดินที่ถนนคนเดิน
แอมซื้อขนมไปกินมา
ท้องฟ้าก็มืดซะแล้ว
ไปสิ
ฝนที่ตกลงมาแกล้งกันในตอนแรกก็หยุดตกไปซะอย่างนั้น
ตรงนู้นเลย
เลยอดนั่งชมวิวไปพร้อมกับกินหมูกระทะเลย มาเดินเล่นที่นี่ หากมาเดินตอนกลางวัน บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบ และพอมาเดินตอนกลางคืนก็เปลี่ยนไปอีกแบบ
จะมาซื้อโปสการ์ด โปสการ์ด
ทำให้เป็นอะไรที่น่าค้นหาว่าจะมีอะไรให้เราได้พบได้เจอในแต่ละช่วงเวลากันบ้าง
ที่พักเต็มหมดเลยอ่ะ
อืม
คนเยอะดิ
วันที่เรามาตรงกับวันหยุดยาว โฮมสเตย์แต่ละที่ก็ขึ้นป้ายว่าเต็มกันหมด ดีที่เราจองกันไว้แต่เนิ่นๆ
เนี่ยร้านขนม
เลยได้ที่พักวิวดีก่อนใคร
น่าจะเป็นหนึ่งที่หนึ่ง
ผมชักชอบบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่แล้วสิ เพราะอากาศเย็นสบายกว่าตอนกลางวันมาก ถนนหนทางที่ดูมืดๆไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ได้บรรยากาศของการมาใช้ชีวิตแบบชนบทจริงๆ
โดนวะเนี่ย
เนี่ยหนมเนี่ย ในขนม
คุณไปดูตรงขนมเลย
ดูตรงนู้น โอ้ตรงนี้ลมโคตรเย็นเลย
นึกใจนะ
เนี่ยตะเกียงไปวางหน้าห้อง
ตอนนี้คนมาเดินกันแน่นตลาด เยอะกว่าตอนที่เรามาช่วงเย็นอีก กินหมูกระทะกันเสร็จ เหมือนร่างกายยังขาดของหวานอยู่ เลยต้องมาเดินหาขนมกินต่อสักหน่อย บ้านอีต่องอยู่ติดกับชายแดนพม่า ก็เลยจะมีแต่สินค้าผลิตภัณฑ์ของใช้จากพม่ามาขายเต็มไปหมด สงสัยต้องหาซื้อของใช้พม่าไปฝากเพื่อนที่ทำงานดีกว่า
ที่ธนาคารโปะหน้า มันจะยาดมพม่า ซื้อไปดม ซื้อยาดมไปฝาก ที่ทำงานนะ
คนพม่าเลยนะ
<laughs>
คน
นี่เหรอ
เออ อันนั้นแหละ หลอดละยาดมยาหม่อง เนี่ย
อันอันนี้ยาดมหรือเปล่าครับ อ๋อ
อ๋อนี่เปล่า
อันนี้เหรอยายาดม
นี่ก็ยาดมสมุนไพร
นี่ขายแพ็คเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถือกัน
สินค้าจากพม่ามีทั้งยาดมยาหม่อง แถมคุณภาพดีไม่แพ้ของจากบ้านเรา โดยเฉพาะพวกครีมทาผิวของดีน่าลองใช้ ดูได้จากสาวพม่าผิวขาวหน้าใสกันทุกคน
ความสะอาดผิวหน้าและผิวกายซื้อสบู่แจกนี้มันไหนก้อนเดียว ราคา เอาอะไรขนมอะไร อย่างเดียว ที่เห็นเนี่ยที่เห็น
น้องแทมกับแม่จอยเลือกซื้อกันใหญ่ เหมือนจะลืมไปว่านี่เพิ่งจะวันแรกเอง เรายังต้องอยู่ที่นี่กันอีก
มีเนี่ยตู้เย็น
ไม่ต้องเซ่หรอก
หลายวันนะ
มันอยู่ได้ มันเย็น
ตลาดบ้านอีต่องนั้นจะเปิดให้เดินกันถึงประมาณสามทุ่ม ช่วงสี่ทุ่มตามที่พักเขาจะห้ามให้ออกมาส่งเสียงดัง เพราะจะรบกวนคนอื่นที่เขาพักผ่อนกัน แถมเมื่อตอนเข้าเช็คอิน คนที่ดูแลโฮมสเตย์ยังบอกให้อาบน้ำกันตั้งแต่หัวค่ำอีก เพราะไม่รู้ว่าไฟจะดับตอนกลางคืนหรือไม่ เนื่องจากถ้ามีฝนตกไฟก็จะชอบดับ เลยให้เตรียมอาบน้ำกันไว้ก่อน
อยากกินมาม่าป่ะ
โห ต้มตรงไหน อุ้ยชาบู
มันค่อยร้อนแล้วน้ำซื้อไหน
ก๋วยเตี๋ยวร้อน ลองไหม
ไปปะไปเอาเถอะ
เดินวนกลับมาถึงทางเดินริมอ่างเก็บน้ำ เพื่อที่จะเดินกลับไปยังที่พัก มองออกไปทางบ่อน้ำ ไฟมืดตื้อ มองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่แสงไฟที่ส่องสว่างอยู่แต่ฝั่งของโฮมสเตย์ นี่ถ้าตรงบ่อน้ำนี้มีหิ่งห้อย คงจะดูสวยน่าดูนะครับวันนี้พวกเราก็คงจะต้องเข้านอนกันเร็วสักหน่อย เพราะพรุ่งนี้มีแผนกันไว้ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดชมวิวเนินช้างศึกกัน
มือแข็ง ยังมือแข็ง
เลยกะว่าจะตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง เพราะกลัวจะไปไม่ทันจับจองที่ชมพระอาทิตย์ขึ้น รู้สึกรถเขาจะเริ่มวิ่งกันตั้งแต่ตีห้ากันเลย
อาบน้ำเสร็จแล้วมานั่ง
อากาศตอนนี้ก็เริ่มจะหนาวจัดน้ำในถังที่รองทิ้งกันไว้
มองมา
ตอนนี้คงจะเย็นเฉียบ ดีที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ไม่งั้นคงจะอาบน้ำกันไม่ไหว นี่ขนาดไม่ใช่หน้าหนาวนะ ยังเย็นได้ถึงขนาดนี้ ถ้ามาเที่ยวในหน้าหนาว ไม่รู้จะถึงขั้นเย็นติดลบกันเลยไหมบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่เป็นอะไรที่สวยจริงๆ อากาศที่เย็นสบาย ความหนาวเย็นที่มาสัมผัสกับผิวหนัง ให้ความรู้สึกชื่นฉ่ำ เย็นสบายอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ท้องฟ้าที่มืดมิด มีแค่แสงไฟสลัวสลัวจากที่พัก ได้บรรยากาศที่สวยงามไปอีกแบบ ต่างจากในเมืองที่มีแต่ไฟจากตึกสูงๆถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวพักค้างคืนกันที่นี่ ผมว่าทุกๆคนต้องชอบเหมือนกันกับผมแน่ๆ แล้วมาติดตามกันต่อในตอนหน้านะ ตอนหน้าต้องตื่นกันแต่เช้ามืดมารอรถเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ก้อนเมฆปกคลุมท้องฟ้าเต็มไปหมด จะมองเห็นพระอาทิตย์ไหมเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าวันนี้อากาศดีมากๆเลย วิวสวยๆแบบนี้เป็นอะไรที่ยากจะได้เห็น คุ้มค่ากับที่ตื่นกันมาตั้งแต่เช้ามาก แล้วมาติดตามกันต่อนะครับ กับการมาเที่ยวที่บ้านอีต่องวันที่สองของพวกเรา ฝากกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้อาบน้ำกันเสร็จ ขอออกมานั่งเล่นชมวิว กินของว่างกันต่อสักพัก ไส้กรอกที่ซื้อกันมาอร่อยมากเลยขอบอก แล้วมาเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย